สวัสดีค่ะ วันนี้ทำสตูไก่ค่ะ มีแครอท มีมันฝรั่ง มีหอมใหญ่ ใส่ซอสมะเขือเทศ ไก่นี้เราเอาไปทอดก่อนค่ะ ทอดให้หนังมันเหลืองกรอบ แล้วเราก็มาทำสตู มันจะหอมอร่อยค่ะ มันจะไม่เละด้วย ทำสตูไก่ค่ะ ไก่อันนี้ทอดจากกระทะนี้แล้ว แล้วก็ตักออกมา อันนี้จะทำสตูค่ะ ทอดให้มันเหลืองหน่อย สตูไก่ทอด หอมค่ะ หนังมันกรอบ แล้วทำสตูมันก็จะหอมอร่อย ซอสมะเขือเทศ หนังไก่มันกรอบ น่ากิน น่ากิน ซอสภูเขา ปรุงเสร็จก็จะใส่น้ำค่ะ เคี่ยวให้ไก่เปื่อยนิดหนึ่ง แล้วก็จะใส่พวกแครอท พวกมันฝรั่ง เอาความหอมค่ะ ใส่แป้งน้ำมันก็จะข้นๆแบบนี้ค่ะ สตูไก่ สตูหมู สตูลิ้นหมูก็เหมือนกันก็จะทำสูตรเดียวกัน เสร็จแล้วค่ะ สตูไก่ทอด วันนี้ทอดไก่ก่อนแล้วค่อยมาทำสตูค่ะ ตักเสิร์ฟได้ เนี่ยพอทอดแล้วสีสันมันก็จะน่ากิน ไก่มันจะไม่เละ ใส่แครอทใส่มันฝรั่ง ใส่หอมใหญ่มันจะหวาน เสร็จแล้วค่ะสตูไก่ แซ่บๆอร่อยอร่อยหวานหวานค่ะหวานแครอทกับหอมใหญ่ ใครอยากกินก็ไปทำกินค่ะ ทอดไก่ให้มันเหลืองก่อนค่ะ แล้วค่อยเอามาทำมันจะอร่อยค่ะ ไก่มันจะไม่เละ จบคลิปแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ